การหายตัวไปอย่างลึกลับของอมีเลีย แอร์ฮาร์ต อเมเลีย เออร์ฮาร์ต นักบินหญิงผู้เป็นตำนานให้ฟังนะคะ เรื่องนี้เป็นหนึ่งในปริศนาการหายตัวที่โด่งดังและชวนให้ขบคิดมากที่สุดในประวัติศาสตร์เลยค่ะ อมีเลีย แอร์ฮาร์ต ผู้บุกเบิกทางการบิน ก่อนอื่นต้องรู้จักกับคุณอมีเลียก่อน เธอเป็นนักบินหญิงชาวอเมริกันผู้สร้างประวัติศาสตร์มากมาย เป็นผู้หญิงคนแรกที่บินเดี่ยวข้ามมหาสมุทรแอตแลนติก และเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้หญิงทั่วโลกในยุคนั้นให้กล้าที่จะตามความฝันค่ะ เที่ยวบินสุดท้ายและการหายสาบสูญ ในปี 1937 2480 อมีเลีย แอร์ฮาร์ตพร้อมด้วยผู้นำทางชื่อเฟร็ด นูแนน เฟร็ด นูนัน ได้พยายามสร้างสถิติใหม่ด้วยการบินรอบโลกตามแนวเส้นศูนย์สูตร พวกเขาออกเดินทางด้วยเครื่องบินล็อกฮีดโมเดล 10 อิเล็กทรา การเดินทางเป็นไปด้วยดีในช่วงแรก พวกเขาบินข้ามทวีปอเมริกาใต้ แอฟริกา อินเดีย และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้มาได้ จนกระทั่งถึงช่วงสุดท้ายของการเดินทางครั้งประวัติศาสตร์นี้ ในวันที่ 2 กรกฎาคม 1937 อมีเลียและนูแนนได้ออกเดินทางจากเมืองแล ไลประเทศปาปัวนิวกินี โดยมีจุดหมายต่อไปคือเกาะฮาวแลนด์ ฮาวแลนด์ไอแลนด์ ซึ่งเป็นเกาะเล็กๆ กลางมหาสมุทรแปซิฟิกที่นั่นมีเรือยามฝั่งของสหรัฐอเมริกา ชื่ออิตัสการอรับสัญญาณและให้ความช่วยเหลือในการลงจอดอยู่ เครื่องบินของอมีเลียบินเข้าใกล้เกาะฮาวแลนด์ เธอได้ติดต่อทางวิทยุกับเรืออิตัสกาเป็นระยะระยะสัญญาณสุดท้ายที่ได้รับจากเธอบอกว่าเธอกำลังบินอยู่ในเส้นทางที่ถูกต้อง แต่ไม่สามารถมองเห็นเกาะได้และเชื้อเพลิงก็ใกล้จะหอมอดอ We are on the line เศษ157ส่วน337 We will repeat this message. We will repeat this on 6,210 kilocycle. Wait. เราอยู่บนเส้นทางเศษ 157 ส่วน 337 เราจะพูดซ้ำข้อความนี้ เราจะพูดซ้ำทางคลื่นความถี่ 6,210 กิโลไซเคิลรอสักครู่ หลังจากนั้นไม่นานสัญญาณวิทยุก็ขาดหายไป อมีเลีย แอร์ฮาร์ต เฟร็ด นูแนน และเครื่องบินของพวกเขาก็หายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอยกลางมหาสมุทรแปซิฟิกอันกว้างใหญ่ การค้นหาครั้งใหญ่และทฤษฎีต่างๆ รัฐบาลสหรัฐอเมริกาได้ทุ่มงบประมาณมหาศาลในการค้นหา กินพื้นที่ในมหาสมุทรแปซิฟิกเป็นบริเวณกว้าง แต่ก็ไม่พบร่องรอยใด ๆ เลยไม่ว่าจะเป็นซากเครื่องบินหรือร่างของผู้สูญหาย การหายตัวไปของอมีเลีย แอร์ฮาร์ตกลายเป็นปริศนาที่ผู้คนทั่วโลกให้ความสนใจ และเกิดทฤษฎีต่างๆ ขึ้นมากมาย เพื่ออธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอ เครื่องบินตกและจมลงสู่ทะเล นี่เป็นทฤษฎีที่ได้รับการยอมรับมากที่สุด คือเครื่องบินอาจจะเชื้อเพลิงหมด ตกกระแทกผิวน้ำและจมลงสู่ก้นมหาสมุทรอย่างรวดเร็ว ทำให้ยากต่อการค้นหาซาก ดอกจันลงจอดฉุกเฉินบนเกาะร้าง มีทฤษฎีว่าเธออาจจะสามารถนำเครื่องลงจอดฉุกเฉินบนเกาะร้างแห่งใดแห่งหนึ่งในหมู่เกาะฟีนิกซ์ เช่นเกาะกาเนอร์ไอแลนด์ ปัจจุบันคือนิกุมาโรโร และเสียชีวิตที่นั่นในภายหลังมีการค้นพบโบราณวัตถุบางอย่างบนเกาะนี้ที่อาจเชื่อมโยงกับเธอได้ แต่ก็ยังไม่มีหลักฐานยืนยันชัดเจน ดอกจันถูกจับโดยชาวญี่ปุ่น ในช่วงเวลานั้นความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกากับญี่ปุ่นค่อนข้างตึงเครียดมีทฤษฎีว่าเธออาจบินออกนอกเส้นทางและถูกกองทัพญี่ปุ่นจับตัวไป เนื่องจากสงสัยว่าเป็นสายลับและอาจเสียชีวิตในระหว่างการถูกคุมขัง ทฤษฎีนี้มีพยานบุคคลที่อ้างว่าเคยเห็นเธอ แต่ก็ยังขาดหลักฐานที่น่าเชื่อถือ ดอกจันใช้ชีวิตอย่างลับๆ มีบางคนเชื่อว่าอมีเลียอาจจะจงใจจัดฉากการหายตัวเพื่อหลบหนีจากชื่อเสียงและกลับไปใช้ชีวิตอย่างสงบ แต่ทฤษฎีนี้ไม่ค่อยมีน้ำหนักเท่าไรนัก ปริศนาที่ยังคงอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปกว่า 80 ปีแล้วการหายตัวไปของอมีเลีย แอร์ฮาร์ตก็ยังคงเป็นหนึ่งในปริศนาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในศตวรรษที่ 20 มีการค้นคว้าและสำรวจอย่างต่อเนื่องเพื่อค้นหาคำตอบ แต่ก็ยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้อย่างแน่ชัดว่าเกิดอะไรขึ้นกับเธอและนูแนนกันแน่ เรื่องราวของอมีเลีย แอร์ฮาร์ตยังคงเป็นที่กล่าวขานเป็นสัญลักษณ์ของความกล้าหาญการผจญภัยและปริศนาที่ยังรอการไขกระจ่างค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องนี้น่าสนใจไหมคะ